วันนี้วันนี้มาให้กำลังใจน้องๆเป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้นะครับก็เอ่อ congrats ทุกคนที่มานะครับผมก็บอกเลยว่าเก่งมากๆที่มาถึง
ครับผม เก่งมากๆใช่
ในรอบนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อ congrats กับผู้ชนะทั้งสองคนด้วยครับผมทั้งไล
ครับผม
อืม
ตี้แล้วก็มุกนะครับ
แล้วก็มุกใช่ครับผมใช่ก็
อ่าในฐา
เห็นน้องๆทุกคนก็รู้สึกนึกถึงตัวเองเนาะเมื่อเมื่อห้าปีก่อนเพราะว่าเราก็ผ่านการประกวดเหมือนกันก็รู้สึกว่าน้องๆทุกคนเก่งมากๆครับ
ห้าปีเองเหรอพี่ปอน
เออ
โอ้ห้าปีแล้วครับ
พี่ปอนอยู่อยู่วงการไปเออ
พี่ปอนผ่านการประกวดมาเหมือนกันเหรอ
ห้าปีใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
เป็นไงบ้าง
แต่ไอ้วันนี้วันนี้เออ
feel อารมณ์วันนั้นกับวันนี้ที่เราได้เห็น
โหน้องๆเก่งกว่าผมเยอะเลย
ฮะ
ใช่คือผมรู้สึกว่าแบบคือผมจำได้ว่าผมก็เริ่มจากการที่ผมทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเหมือนกันครับผมใช่แล้วเหมือนกับว่าเห็นน้องๆก็รู้สึกว่าน้องๆยังเก่งขนาดนี้แล้วเดี๋ยวอนาคตน้องๆก็น่าจะพัฒนาไปแบบเก่งขึ้นกว่านี้แน่นอนเลย
อืม
อืม
อืมย้อนคิดถึงไหมคะว่าแบบ บรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ย
ก็ก็คิดถึงนะครับผมก็เป็นอะไรแรกๆก็เข้าใจความรู้สึกน้องๆว่าน่าจะตื่นเต้นมากๆใช่แต่ก็พอกลับมานึกก็มันก็ไม่เคยเสียดายครับผม
อืม อืมแต่คือคือนี่เป็นรุ่นพี่หลายปีคนเสื้อขาวเออมีคำแนะนำอะไร
อา
ครับ
ไหมคะ
ก็เอ่ออยากจะให้คำแนะนำกับคนที่เอ่ออาจจะตกรอบไปก่อนหน้านี้แล้วกันครับผมว่าเอ่อ เวลาของแต่ละคนของแต่ละ สถานการณ์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เนาะแล้วก็บางคนเวลาของตัวเองอาจจะมาเร็ว บางคนอาจจะมาช้า
อืม
บางคนอาจจะยังมาไม่ถึง ดังนั้น รอ อีกนิดนึงแล้วพยายามทำตัวเองให้พร้อมครับผมเมื่อโอกาสมาถ้าคุณคว้าได้ อันนั้นก็จะเป็นเวลาของคุณ
อย่างบางคนเขาแบบแบบเขาเสียใจมากๆบางทีเขาแบบอาจจะท้อถอยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อืม
ภูวิน
อืมก็ ต้องบอกว่า มันมีวันที่เราท้ออยู่แล้วครับผมแล้วก็เอ่อเข้าใจความรู้สึก
อืม
แต่ผลสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ที่เราเลยว่าเราจะท้อแล้วเราจะหยุด หรือเราจะท้อแล้วเราจะไป ต่อ อันนั้นก็
อืม
ครับ
ไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิด
อืม
อยู่ที่ตัวเองเลยครับผมแล้วก็ได้แต่บอกทุกคนว่าสู้ๆแต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ถึง รอเวลาแล้วเดี๋ยวมันจะมาถึงเองครับ
ใช่ ครับใช่
อืมอ่ะแนะนำน้องๆมาอยู่ในบ้านหลังนี้จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะ
เอาหน่อย
เดี๋ยวรับมือกับพวกเรายัง
ครับผมเอ่อ
ก็จริงๆ
ไงบ้าง
welcome นะครับผม to GMMTV แล้วกันเพราะว่า
อ่า
ครับ
จริงๆแล้วเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวเนาะใช่ก็
ครับผม
เมื่อห้าปีที่แล้วผมเข้ามาผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่เราก็เป็นน้องใหม่เนาะแต่ว่าพอมาอยู่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆใช่
เออ
อืม
ก็ยินดีต้อนรับครับผม
คือน้องเข้ามาแล้วจะมีเปลี่ยนผู้บริหารเป็นคุณทีอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้โห
โอ้โห โห
อาจจะยังไม่ขนาดนั้นอาจจะยังไม่ขนาดนั้นใช่
เออ เออ
เออคุณถาจะไม่ยอมครับผม
เราจะไม่ยอมใช่ครับ
แต่อย่าเอ้ยอย่าบอกอยากบอกเรื่องนี้กับทุกๆคนที่เข้ามาใน
อืม
GMMTV นะครับผมเออเห็นหลายๆคนบอกว่าเออคนบริษัทนี้รับแต่คนไม่ปกติเออไม่ใช่ครับตอนรับมาปกติครับผมแต่สังคมหล่อหลอมครับ
เอ้าคือ
ดังนั้นน้องๆเตรียมตัวกันด้วยครับ
คือจริงๆคือพอทุกคนเข้ามาอยู่แล้วต้องผิดปกติอีกแล้ว
ปกติ
ไม่นะก็ปกตินะ หรือเปล่า <laughs> ต้องถามทุกคน
ผมว่า ใช่ใช่มันมันมันเป็น feel เหมือนเข้ามาแล้วความสนิทมันละลายพฤติกรรมมากขึ้น
ใช่ใช่
ใช่
ไม่แต่
ใครใครละลายเรามากที่สุด
ผมใช่ไหมครับ
เออ
พี่ออฟจุมพลครับ
อุ้ย
เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ที่ผมประกวดเข้ามาเนี่ยผมเจอพี่ออฟแล้วเราเป็นน้องใหม่เราก็ไม่รู้จะคุยกับใครก็มีพี่เตพี่ออฟนี่แหละที่เราคุยด้วยบ่อยในตอนนั้น
อ่าอีกคนหนึ่งที่น้องใหม่ทุกคนจะต้องเจอ
อ่ายังไง
คุณเตตะวัน
ใช่ใช่ตะวันใช่ครับ
ครับผมแต่ว่าเป็นเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักเป็นรุ่นพี่ที่ดีแล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อ GMMTV รักทุกคนเหมือนครอบครัวครับผมรักกันเหมือนครอบครัวดังนั้น
ใช่
ขอต้อนรับเข้าสู่เอ่อ
ครอบครัวของเรา
ครอบครัวของเราครับผม
อ่ะ
พี่ที่น้องเจอคนแรกเนี่ยมีผลต่อ
เอ่ออันนั้น
มีผลต่อพฤติกรรม
ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
หนูเลือกได้ดีไง
ไม่กล้าเข้าไปก็คือลุ้นกัน
ไม่แต่ต้องบอกว่าไม่ว่าเจอใคร ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่นี่nice หมดทุกคนดังนั้น
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับผมแล้วก็อยากจะฝากของน้องๆว่าเออมีอะไรอยากจะคุยอะไรอะไรก็มาทักได้
ทักได้
พี่ไม่ได้น่ากลัว
ครับ
น่ากลัว
อ่ะขอถามนิดนึงเป็นไง
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
แฟนมีตที่มันมา
กับความ
ตอบรับดีมาก
โอ้ยดีมากจริงๆ รู้สึก fulfill มากๆ ก็ยอมรับเลยว่าก่อนหน้านี้ที่ช่วงซ้อมกันก็มีความกดดันเนาะ
ครับ
แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนไง
ใช่
ใช่แล้วก็จำได้เลยว่าก่อนขึ้นเวทีคือแบบใจสั่นมากๆ แต่ว่ามันกับว่าพอแบบออกไปโชว์เห็นได้ยินเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ก็รู้สึก fulfill มากๆ
ครับผมแล้วก็ได้ประกาศชิ้นงานไปหนึ่งชิ้นงาน
ใช่ครับ
ที่อยากจะปักอยากจะพูดกันนานมากแล้ว
ใช่ครับ
เออก็คือมีสติหน่อยคุณธีร์ครับผมก็เพิ่งปล่อย
ใช่ ครับ
trailer ไปใน fan con
fan con เลย
ซึ่งการตอบรับก็ดีมากเพราะว่าแค่ อี พี แรกก็โซเอาไปเรียบร้อย
ครับ
อ๋อใช่ครับผม
ขอบคุณมากเลย
ก็เดี๋ยวจะมี first อี พี นะครับผมทั้งตัวฉายแล้วก็ตัวงานนะครับในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผมก็ฝากทุกคนไปดูซีรีส์ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มีบัตร หรือว่ามาดูที่งานก็ฝากกันด้วยนะครับ
อืมซึ่งบรรยากาศเอาก่อนเลยค่ะ
ครับ ว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่กำลังจะถามจะถามปอนว่า moment วันนั้นน่ะทำไมน้ำตามาก่อนเลยเราอะ
อ๋อมันมันมันเป็นความรู้สึกที่ fulfill แล้วกัน ใช่เพราะว่าคือเหมือนกับอ่าจริงๆแล้วเป็นคนร้องไห้ยากนะ แต่ว่ามันเหมือนกับมันน่าจะเป็นความสุขอะครับ ใช่เหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เราสองคนตั้งใจทำกันมากๆ แล้วพอเหมือนเราได้เห็น fan project มันทำให้นึกถึงแบบความทรงจำ memory ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาก็เลยแบบมาเลย
อืม
ใช่
แต่มันภูวินจะแข็งแข็งๆหน่อยเนาะใจแข็งอะแบบว่าไม่ยอม
พยพยายามครับผม
พยายามครับพยายาม
เคยมีประสบการณ์ครับว่าถ้าเราปล่อยโฮแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย พูดไม่รู้เรื่อง
ใช่
ใช่
ต้องมีความอึบไว้นิดนึงเพราะว่าถ้าปล่อยหมดเดี๋ยวมันจะไปพูดไม่รู้เรื่องจริงๆ
ใช่ ใช่ใช่กลัวไปเพลงสุดท้ายไม่จบ
แต่โชว์ทุกคน
ดีดีมาก
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ
ชอบชอบโชว์ไหนที่สุดอ่ะจริงๆถามในส่วนตัวชอบโชว์ไหน
คุณ ทำเซอร์ไพรส์มากนะกับ
จริงๆชอบทุกโชว์เลยนะ
อืม
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยภูวินเป็นคนเลือก sequence ทั้งหมด คือเรามีการคุยกันนานแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าทำได้ดีมากๆครับผมใช่เรารู้สึกว่าเราชอบทุก sequence เลยครับ
พยายามพยายาม balance ทุกอย่าง
อืมจะได้เห็นอีกไหมคะปีหน้า
เออใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ก็หวังว่าครับหวังว่า
เหมือนกัน
คาด
ใช่ครับ
เอ่อก็อยู่ที่ทุกๆอย่าง
ผู้ใหญ่
ครับผมแต่ก็เราสองคนก็สนุกกับการทำคอนเสิร์ตจริง ๆ ครับผมก็เอ่อหวังว่าครับ
เออ
รู้ไหมรู้ไหมว่าเราเป็นต้นแบบให้ใครๆหลายคนในค่ายอยากจะได้โชว์ทำแบบเราบ้าง
โอ้โห
ไม่ทราบเหมือนกันเลย
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยครับผม แต่ว่าก็ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าทั้งตัวพวกเราเองแล้วก็ตัวทุกคนในค่ายเวลาได้ขึ้นเวที หรือว่าได้ทำอะไรแบบนี้มันก็สนุก
ครับ
จริงๆครับผม
อืมอ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่ๆค่ะ insert แป๊บนึงค่ะ
ได้เลย
ช่องวันอยู่ไหนคะ อ่าตรงกลาง
กลางเลยค่ะ
เด็กๆ